อ๋อ นี่ไง เจอละ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะตะกี้ เหมือนเห็นอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ย โอเคนะครับผมก็สวัสดีหลอนวะ สวัสดีชาวแฟนคลับเกม Minecraft ท่านกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด snapshot 21W14A เนาะ ไปไงดีวะเนี่ย คือในตอนนี้ผมจะมาหาไอ้เจ้าหินงอกหินย้อย เพื่อที่จะเอาไปทำฟาร์มลาวา นะฮะ ฟาร์มลาวาแบบ infinite อะ คือมันมีฟีเจอร์ใหม่ของตัวเกม Minecraft ก็คือ เวลาที่มีลาวาอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้ว มันจะไหลมาตามหินงอกหินย้อย แล้วหินงอกหินย้อยเนี่ยก็จะไหลลง ไอ้เขาเรียกว่า cauldron อะ แล้วพอมันไหลลงในสักพักก็จะเต็ม ทีนี้แหละเราจะได้ปั๊มลาวาไป infinite กัน นะฮะ ง่ายๆเลยหลักการแค่นั้นแหละ โอเค อันนี้แหละนะฮะ ว่าแต่เราต้องเอาหินนี่ไปด้วยไหม คือมันมืดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ ผม วางท็อตบนนี้บนน้ำไม่ได้ด้วย ว่าแต่หินนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างอะ มันเอาไปขยายให้หินย้อยหินย้อยมันโตขึ้นกว่านี้ได้ใช่ไหมดิโอ้ยจะจมน้ำอีกแล้ว ไม่รู้แหละขุดเก็บไปก่อนนะฮะตอนนี้ ไม่รู้มีประโยชน์อะไรขุดเก็บไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาหาใน Google ทีหลัง โอ้ยจมน้ำเร็วจังเลย มันน่าจะต้องมีให้เราเรื่อยๆแหละ คิดว่า ไหนนะไหนนะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้ ไม่ได้ไกลจากตรงที่เราอยู่นี่หว่า มันเริ่มมืดแล้วมันนอนในน้ำได้ไหม อ้าวนอนได้ด้วย <laughs> เตียงไม่เป็น water lock ด้วยเออดี มันชอบลอยขึ้นเลยเฮ้ย เดี๋ยวผมขึ้นไปบนฝั่งแล้วไปหาข้อมูลกันนะฮะ ว่ามันต้องใช้ ไอ้เจ้าเนี่ยไซส์แค่ไหนมันถึงจะสามารถทำฟาร์มได้ ขึ้นฝั่งสักครู่นะฮะอุ๊ย โอ้ เจอนี่ด้วย <laughs> ของหายากมาเจอง่ายๆอย่างนี้โอ้โหสุดยอดมาก อันนี้ผมมาลองในอีกโลกนึงเนาะผมมาลองดูเฉยๆว่าไอ้นี่มันใช้ได้หรือเปล่ากับ snapshot เรา เออนี่ไงมันก็ขึ้นมาให้ได้จริงๆ เออว่ะแต่ว่า จุดสังเกตก็คือมันจะเต็มเฉพาะที่มันเป็นลาวาเต็มแค่นั้นนี่ลาวาเต็มอย่างเงี้ย ตรงไหนที่มันไม่เต็มมันก็จะไม่เต็มให้เรา เข้าใจไหม หมายถึงว่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวไฟไหม้ ถ้ามันเต็มเงี้ยมันถึงจะย้อยลงมาแล้วมันไอเนี่ยมันเต็มให้เราได้ ส่วนตรงไหนที่มันไม่ได้เต็มบล็อกที่มันขยายมาตรงนี้มันจะไม่เต็มให้ อันนี้เป็นจุดสังเกตอ่ะเดี๋ยวผมลองเติมให้มันเต็มๆดู นี่ไงผมว่าแล้ว โอเค รู้ทฤษฎีแล้ว ลาวาบล็อกเต็ม ไหลย้อยผ่านหินงอกหินย้อยใส่ cauldron แล้วก็เต็ม โอเค ไปสร้างกันเลย เอ้ยเราต้องไปหาลาวาก่อนนี่หว่า คือตอนนี้ตี 2แล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปซื้อข้าวมาเลย หิวข้าวก็หิวเกมก็อยากเล่น เรามีเป๊ปซี่เหลือไหมนะแป๊บนึงนะ น้ำอัดลมเราเหลืออีกไม่ใช่หรอวะ ซาขึ้นคอมาก หายง่วงแน่นอนแบบนี้โอ้โห ซาแบบแรงมาก โอเค ตรงนี้ไม่น่ามีลาวาใช่ไหม หมายถึงว่ามันไม่น่ามีลาวาเยอะพอเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งนึง ยังไม่ถึงไหนก็จะเอาจะเริ่มแล้วเหรอ ตะกี้เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ มันแห่ไปจากอ๋อนี่ไง โอ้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  สวย เฮ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8เสียไป2ถังเลย โอเค ทางนี้เราก็ตั้งแต่ โอ้ ซอมบี้ใส่ชุดทองแฮะ ไอทางนี้เราก็อยู่ตั้งแต่สมัย มหาแร่ใหม่ๆนู่นจนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มาใส่ใจมันเลย เดี๋ยว หาเรื่องว่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาทำ <laughs> หาเรื่องว่างๆก่อนค่อยมาทำตรงเนี้ย 1 2 3 4 5 6 7ต่อไป cauldron เล็ก เอาไปวางข้างล่างที ไอ้วงจรเดี๋ยวเราค่อยทำ วางตรงนี้ไปก่อน วงจรเดี๋ยวเราทำแน่ไม่ต้องห่วง เนาะ ใช้ Redstone Comparator นั่นแหละ แล้วก็ใช้ตัว Dispenser ใส่ถังน้ำลงไป แค่นี้ แล้วก็ นี่ แปะข้างบนนะฮะปึ๊บ โอเคแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย มันยิงออกอ่ะมันไม่ได้เก็บมันยิงออกไปเลยอ่ะ หรือว่ามันเก็บไม่ได้มันเก็บจากถังนี้ไม่ได้ต้องใช้วิธีคลิกอย่างเดียวเหรอ เก็บจากนี้เก็บได้แต่เก็บจากถังนี้ไม่ได้ น่าจะมาหาข้อมูลก่อนที่จะไปคราฟของนะ โอเคไม่เป็นไรอนาคตมันได้ใช้แล้วเพราะว่าเราอาจจะทำฟาร์มผึ้งเนาะ แต่ว่าก็เสียเวลาในการหา <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้ใช้เนี่ย ถามว่าใช้ประโยชน์ได้ไหมอนาคต ถ้าเราหาไอ้นี้เพิ่มเนี่ย อนาคตถ้าเราหาไอ้นี้เพิ่มได้แล้วก็จะ โอ๊ยลิ้น มันก็จะมีประโยชน์เพราะว่าเราสามารถวางข้างบนได้อีกเนาะตรงเนี้ย น่าจะได้แล้วมั้ง ทำมาขนาดนี้มันต้องได้แล้วแหละ เราต้องการปุ่ม อะไรก็ได้ โอเค ไม่รู้จะช้าไปหรือเปล่า งั้น ถ้ามันช้าไปผมขอปรับ ขอติ๊กอันนึงเนาะ ขอติ๊กออกอีกสักอันนึง โอ้โอ้โอ้ลืมเลย <laughs> โอ้ย บ้าเอ้ย ตกใจหมด เราสามารถล่วงมาทางนี้ได้ด้วยเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ สงสัย แป๊บนึงนะ สวย สร้างอะไรวะเนี่ย ชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากจริง คือตอนนี้ปัญหาที่ผมเจอก็คือ ตอนที่ผมสร้างมาก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่า ไอ้เจ้า Dispenser มันไม่สามารถยิงแล้วเก็บลาวาใน cauldron ได้ นี่แหละที่ผมอยากจะทำ แต่มันทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ วิธีนี้ถ้าใครจะทำผมแนะนำว่าให้มีไอ้เจ้า dripstone อยู่ด้านบนนี้ด้วย เพราะว่าระหว่างที่มันวิ่งเนี่ย มันก็จะแบบไปเรื่อยๆได้ไง มันก็จะแบบสามารถเติมลาวาได้เรื่อยๆ ผมว่าไอเดียนี้ ถ้าใครอยากแนะนำให้ทำอะไรกับตรงนี้เพิ่มก็แนะนำได้นะฮะ เนื่องจากว่าผมต้องพูดจริงๆว่าไม่ค่อยมีความรู้กับไอ้เจ้า dripstone มาก ก็เลยอาจจะลองผิดลองถูกมาเยอะหน่อย โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะ อนาคตผมอาจจะแก้นะ ไอ้ระบบเนี้ย อนาคตผมอาจจะแก้แบบทำตรงนี้ยาวๆไป ไม่ต้องใช้วงจรอะไร ก็คืออย่างนี้ ในอนาคตผมอาจจะวาง cauldron ยาวปึ๊ดตรงนี้ปึ๊ดเป็นแถวยาวๆ แล้วเราค่อยมาเก็บแบบเก็บเอาเองทีหลังเงี้ยแบบกึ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 บอย่างเงี้ย เอาเองทีหลังเนาะ โอเค